อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิ
เอ๊ะ อะไรกัน ไม่ใช่ว่าชอบแบบนี้เหรอ
พูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย มันเป็นเพราะนายนั่นแหละ
แม่ พูดแบบนี้ของขึ้นเลย แต่ว่าฉันไม่ใช่คนคิดแผนนี้นะ นายก็รู้ เฮ้ย สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่ ฉันเจมส์ และคุณก็คงสงสัยแล้วสิว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนะ แบบง่ายๆเลย เรื่องมันก็เกิดขึ้นที่ห้องทดลองที่หนึ่ง มีนักวิจัยอยู่สองคนน่ะ ซึ่งสองคนนั้นคิดจะสร้างน้ำยาที่ทำให้ตัวเองไม่ตาย ไม่มีใครรู้ขั้นตอนการสร้างน้ำยานั่น แต่ที่รู้มันทำให้ห้องแลบนั้นระเบิดตู้ม ทำให้ปล่อยแก๊สพิษออกมามากมาย ซึ่งใครที่สูดดมเข้าไปก็จะกลายเป็นปีศาจ ไม่ก็สัตว์ประหลาด หรือที่โชคดีกว่านั้น คุณอาจจะดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ก็บางสิ่งบางอย่างในร่างกายเปลี่ยนไป ไม่เชื่อก็ดูที่ผิวฉันสิ เมื่อก่อนนะ ฉันโคตรหล่อเลย ช่างมันเถอะ เรามาแนะนำตัวละครก่อนเปิดเรื่องดีกว่า ฉันเจมส์และฉันสามารถคุยกับพวกคุณได้ แล้วคนที่อยู่ด้านหลังฉันน่ะเหรอ นั่นมอส เขามีสองเพศ ส่วนนั่นซิน เขามีปัญหาด้านอารมณ์น่ะ ส่วนนั่นก็เฟีย เอ่อ เป็นแมวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเหมารวมกันชัดๆเลย ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันกับเขามันไม่เหมือนกัน
เอ๊ะ ฉันพูดถึงเธอตอนไหนเหรอ
แบบนี้ไม่ตลกนะท่านนายกำลังพูดถึงฉันเนียนเลย
เอ๊ะ รู้ด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยขอโทษนะ
อืม
ฉันลืมไปเลย
เออ เสียงเปลี่ยนเร็วเลยเนาะ
ไม่ต้องพูดเลยนะ
เฮ้ยพวกแกมันใครอ่ะแล้วมาทำอะไรที่เมืองของฉันเนี่ยหรือจะบอกนะว่าพวกแกมันโจรน่ะแล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นล่ะที่มันต่อยฉันจนสลบอ่ะฉันจะฆ่าให้หมดเลย
เฮ้ย บลู ดูนั่นสิ ตลกมากว่าไหม ตอนนั้นที่โดนมัดอยู่ยังปากแจ๋วขนาดนั้นน่ะ กลัวจังเลย
กลัวมากเลยใช่ไหมมันโดนนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
บลู
แย่พูดมากใช่ไหมโดนนี่อย่าดิ้นสิเฮ้ย
ช่วยฉันด้วยสิ เร็วฉันจะไม่ไหวแล้ว
อยู่นิ่งๆ
บลู
ฉันจะเอาแกให้ตายแน่เลย
บลู ได้ยินไหม
อย่า
เฮ้ยบลู เฮ้ย ไอ้แมว
หาอ้า
โอ้ เกือบไปแล้ว ฉันนึกว่าฉันจะตายแล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะ อ่า มอส ฮะ บลูเหรอ นายคงไม่ได้คิดจะตั้งชื่ออะไรแปลกๆ ให้อีกตัวตนหนึ่งของฉันสินะ เอ๊ะ ทำไมจะไม่ล่ะ เอ้ย ช่างมันเถอะ เรารีบเก็บของแล้วเราไปกันได้ละ เฮ้ย แล้วคนนั้นล่ะ เขายังเด็กอยู่เลยนะ คิดว่าฉันสนเหรอ แค่เราสองคนยังไปกันไม่รอดเลย นี่ยังจะเพิ่มมาอีกคนนึงเหรอ ไปกันได้ละ อย่าไปเสียเวลา
เออไม่เดี๋ยวก่อนเออ
เฮ้ยไงตื่นแล้วเหรอ
อะอะเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เรากำลังจะไปไหนเหรอ
นี่ใจเย็นก่อนนะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะขโมยอาหารของเธอ แต่เพราะมันจำเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าพวกเรากำลังจะไปที่ห้องแลบยังไงล่ะ
หา ไม่เห็นจะเข้าใจเลย ที่อันตรายแบบนั้นพวกพี่จะไปกันทำไมเหรอ
นี่น้องก็รู้นี่ว่าที่นั่นมันอันตราย แต่ที่นั่นมันก็คือที่เกิดเรื่องนะ พวกเรากำลังจะไปแก้ปัญหากันยังไงล่ะ และที่สำคัญนะ ถ้าฉันได้กลับไปเป็นแบบเมื่อก่อนนะ ก็คงจะดีแน่เนาะ ฉันมีอะไรหลายๆอย่างอยากจะทำด้วยล่ะ <laughs> เออจริงสิ ลืมไปเลย สวัสดีนะ ฉันชื่อบลู แล้วน้องล่ะ
หืม อืม เฟียน่ะ
เอ๊ะ ชื่อน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนนี่ก็เพื่อนฉันเอง ชื่อซินน่ะ
อ๋อ แล้วพี่คนนั้นล่ะ
เอ๊ะ พูดถึงมอสเหรอ มอสเขาอยู่แถวๆนี้แหละ แต่เขาไม่กล้าโผล่มา
เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาคงไม่กล้าโผล่มาแถวๆนี้แหละ
งั้นก็แปลว่าเขาต้องกลัวฉันมากๆเลยสินะ
ก็น่าจะใช่นะ ถึงเห็นเขาเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
เฮ้ย พวกนายทั้งสองคนน่ะ ไม่รู้อะไรเลย ฉันรู้จักเขาดีน่ะ เขาทั้งเก่ง แล้วก็มีความเสียสละมากเลย พวกนายไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไรอย่างนั้นนะ
เอ๊ะ พี่ดูโกรธแทนเขามากๆเลยนะเนี่ย เอ๊ะ หรือจะบอกนะว่า
เอ๊ะ
หืม
พวกพี่ทั้งสองคนต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลย
อืม แหม รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> เห็นอย่างนี้ ฉันก็เป็นคนช่างสังเกตเหมือนกันนะ
แหมเก่งจังเลยนะ
เฮ้อ มอส นายเป็นคนยังไงกันแน่นะ เฮ้ มอส ฉันเก็บของครบหมดแล้วนะ เราไปกันได้ยัง อ้าว บลู เป็นอะไรเหรอ
เฮ้ยซิน นั่นเขายังเด็กอยู่เลยนะ นี่นายจะทิ้งเขาไว้จริงดิ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
เฮ้ เฮ้ บลู ใจเย็นก่อนนะ มอสนั่นแหละที่เป็นคนคิดแผนนี้
เฮ้อ งั้นเอาอย่างนี้นะ ตั้งใจฟังใหม่ ฉันน่ะ รู้จักเขาดี และรู้จักดีกว่านายอีก ก็ฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันกับเขาน่ะคือคนเดียวกัน เพราะงั้นแหละ ฉันถึงจะมาบอกในสิ่งที่เขาต้องการจะพูดจริงๆ เอ่อ คือ เราจะไม่ทิ้งเขาไว้ที่นี่ นายเข้าใจไหม
อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว
เออ จริงสิ และที่สำคัญนะ ห้ามบอกเฟียเด็ดขาดเลยนะ ว่าฉันคือมอสนะ แล้วถ้าเกิดเขารู้นะ เราจะซวยกันหมดเลยนะ นายก็รู้นี่
ฮ่า ย่า เอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้
เหี้ย ยา เออเออ
เฮ้เฮ้ ไม่ต้องรุนแรงก็ได้นะ นายต้องการอะไรเหรอ
อาหาร ฉันต้องการอาหาร
นี่ไม่เห็นต้องรุนแรงเลยก็ได้นะ แค่บอกมาเดี๋ยวฉันก็ให้ตั้งนานแล้ว ป้าป้าเราไปกันเถอะซิน
เอ๊ะ พี่จะปล่อยเขาไปทำไมหรอ เขาพยายามฆ่าพวกเราเลยนะ ถ้าเกิดเขารอดกลับไปได้ เขาอาจจะกลับมาฆ่าเราอีกรอบก็ได้นะ
เฮ้ นี่นี่เฟียใจเย็นก่อนนะ ฉันแค่อยากทดสอบเขาเฉยๆน่ะ ฉันแค่มองตาเขา ฉันก็รู้แล้วน่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่
เอื้อ
<laughs> เฮ้ย <laughs> ช่างมันเถอะเฟียรู้ไหมฉันชอบกินอะไรรู้ไหม ฉันชอบกินช็อกโกแลตนะ มันทั้งหวานทั้งอร่อย แล้วเฟียล่ะชอบกินอะไรเหรอ
เฮ้ เรามาถึงกันแล้ว
เฮ้ถึงแล้วเหรอ อ่า มันอ่านว่าอะไรนะ อ่าฟา if an เหรอ
บลู มันอ่านว่า ไฟฟันน่ะ
ใช่พี่ พี่ไม่รู้เหรอ
เออเออฉันรู้นะฉันรู้ ช่างมันเถอะ เราเข้าไปกันข้างในได้ยัง
ฮะ <laughs> อ่อนแอ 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 แค่โดนขวานแค่นี้ ทำมาเป็นตายเลยเหรอ เอ้ย ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ ฉันจะล่าพวกแก